สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์คือเก่าเหมือนเดิมจ้า เพิ่มเติมก็คือร่มหนาว หนาวอย่าเยือกเลยจ้า มื้อเช้าในช่วงหกโมงนี่เท่าที่ดูในโทรศัพท์มือถือก็ ถาม Google Google เพิ่นบอกว่าสิบสององศาจ้า แล้วก็สิมีข้อ ถูกต้องถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละจ้าที่ผิดพลาด บวกลบนิดหน่อยจ้าสิบสององศาก็โอ้ยหนาวแห้งหนาวหลายจ้า ถึงขนาดแบบ ไม่อยากที่อาบน้ำเลยจ้าตอนนี้ก็ เวลา เที่ยงพอดีจ้าก็อาบน้ำเพราะจะหนาวแห้ง โอ้หนาวหลายจ้า โอ้ยเกือบเกือบช็อกอาบน้ำแบบเกือบช็อก และหลายคนทั่ว อีสานตอนล่างก็คงสิเป็นแบบนี้คันผู้ใดบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นก็ซอยได้ชั่วคราวเพราะว่า ต้องมีห้องที่มิดชิดแล้วก็ห้องน้ำที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องอยู่เปิดประตูออกมาแล้วก็จะเป็นห้องอ่าแบบห้องนอนเลยจ้า แบบนั้นจังสิซอยได้ดีถ้าว่าเป็นเครื่องอาบน้ำอุ่นที่ติดไว้ อ่าหมองนึงแล้วก็ต้องเปิดต้องกว่าจะไปถึงห้องนอน ก็ต้องออกไปข้างนอกอีกก็สิหนาวแห้งจ้ะเพราะว่าการอาบน้ำอุ่นนี่ก็สิ ทำให้ความอดทนและต้านทานต่อความอดทนนี่น้อยลงไปจ้ะเพราะว่ามันสิสะบั้นจ้ะเมื่อหายความอุ่นก็สิหนาวจะมาสุดๆแทน <laughs> กินนมก่อนค่อยจะกินข้าว อืม อืม อ่า บ่ไหวจ้า คันหนาวจังสิเป็นเดือนเดี๋ยวโอ้ย ต้องมีอาการแต่เขาโรงพยาบาลแน่ๆ อืม อืม ได้กินข้าวขึ้นมาก็มีแห้ง บ่แม่นข้าวแต่ว่าพริกขนม หลายคนก็บ่อาบน้ำ หมายความว่า มื้อสองมื้อบ่อาบหรือว่าเพิ่นสิต้มอาบหรือว่าเพิ่นสิ บ่อาบเลยให้ เข้าหนาวร้อนก็มีเป็นไปได้จ้า
It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you never be alone again.
กินเข้าไปอีกก่อนจ้า
Oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
อืม
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
อืม
Don't worry if tomorrow Now you're everything in my day. I love the way you write a song, you know my heart.
สิ่งแวดล้อมนี่ก็มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต อ่าอย่างสูงคือกันจ้ะ หลายๆคนที่เพิ่นพยายาม เก็บเงินสะสม เพื่อกับป้องกัน ความลำบากเพื่อสร้างความสบายให้เจ้าของ หมายความว่า พอมีเงินก็เอามาเฮ็ดเฮือนแล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่น อ่าอยู่ในหลังห้องนอนหรือว่าเป็นบ้านที่มิดชิดก็สิซอยได้หลายจ้ะ
Me, know my heart.
แต่บางคนก็ฝึกความอดทนก็มีชีวิตอยู่ได้คือกันแต่ว่าก็จะมีข้อแตกต่างจากถ้ามีฐานะมีเงินแน่ <laughs> จ้ะก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะก็ต่อสู้กันไปทุกมิติจ้า
No, you'll never be alone.
เหมือนที่บ้านนั่นแหละจ้าหลายคนก็ มีทุกรูปแบบหลายคนก็มีทั้งความขยันหลายคนก็มีทั้งความแบบว่า อ่าขยันน้อยอ่ะจ้าเพื่อขยันคือกันนะจ้าก็ต้องใส่คำว่าขยันน้อย <laughs> จ้า
As long as you're in my arms, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
ถ้าใช้ชีวิตกันไปในฤดูหนาว หนาวแห้งแห้ง โอ้ ผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหลายคน เช่นคนแต่เพิ่นไปทำงาน ขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ลำบากหลายร่มกับผ้าจนต้องใส่เสื้อผ้า คลุมไว้อย่างดี หรือว่า เกษตรกรก็ต้องออกท้องไร่ท้องนาเนี่ยเกิดความลำบากก็ต้องหาวิธี ให้ป้องกันความอบอุ่นร่างกายเจ้าของ บางคนเพิ่นก็ อารมณ์ คล้ายๆว่าตัดสินใจผิดพลาดไปเช่นไปหาปลาในฤดูหนาว อาจติดช็อกเสียชีวิตได้ก็ได้จ้ะตรงนี้ก็มีผิดพลาดจ้ะเพราะว่า อ่าหลายๆคนที่เพิ่นมักง่ายการใช้ชีวิตเช่น บางคนแถวอ่า ที่ชุมชนที่เสมอจันทร์ใช้ชีวิตอยู่ก็มีบางคนจำนวนน้อยมากจ้ะเพิ่นก็ บ่ได้ทิ้งขยะลงที่เขาเฮ็ดบ่อขยะไว้ก็ไปถิ่มอีกหม่องนึงเอาไปถิ่มด้วยความมักง่ายก็มีจ้ะแต่จำนวนนี่มีน้อย แต่ก็มีอยู่จ้ะเหมือนคนขี่รถอ่าข้างหลังรถปิกอัพ อ่าท้ายกระบะเวลากินลูกชิ้นกินขนมกินหยังกินหยังก็สินะจ้ะ กินอิ่มแล้วก็ย้อนถิ่มจังซี่ล่ะจ้ะ ก็กลายเป็นมีขยะข้างทางถนนลาดยางก็มีประปรายทั่วไปในประเทศไทยของเฮาหลายๆเส้นทางก็ยังมีอยู่จ้ะแต่ว่าบ่หลายดอกจ้ะก็เขียนไว้ว่าห้ามทิ้งขยะข้างทางก็บางคนก็เอาขยะไปถิ่มมองป้ายนั่นแหละจ้ะ <laughs> เป็นแบบนั้นเองจ้ะเพราะว่า ก็มีจำนวนน้อยเพราะว่าการใช้ชีวิตก็มีเทคนิคต่างๆนานาใช้ชีวิตกันไป เหมือนเสมอจันทร์อาบน้ำสดชื่นแจ่มใสแหละครับป้าแป้งสดชื่น ร่างกายก็ ตอนนี้ก็คล้ายๆว่า สดชื่น โล่ง สะดวก ต่อข้างในร่างกายเพราะว่ามีความเย็นเข้าไปข้างในแล้วก็กระตุ้น แล้วก็ทำให้เกิดสดชื่นออกมาจ้ะ อาจจะบ่ได้มีกลิ่นตัว เพราะว่าได้ฟอกสบู่ฟอกหยังลงไปแปรงฟันแปรงหยังสระผมได้เต็มที่ ก็เกิดสดชื่น การใช้ชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยไอ้ รอยยิ้มจ้าถึงสิบ่หลายแต่ก็มีรอยยิ้มจ้า <laughs> จ้า แต่เป็นเช่นนั้นเองการใช้ชีวิต ฤดูหนาวนี่ก็ มีความ ลำบากต่อหลายๆบุคคลที่ใช้ชีวิตเพราะว่า หลายๆคนเพิ่นก็อาจเกิดความแบบว่าคล้ายๆอ่าบ่อดทนนะจ้า บ่ฝืนเหตุบางคนเพิ่นก็ยังเบิ่งในไอ้ ในโซเชียลเพิ่นก็ ก่อกองไฟน้ำอาบน้ำข้างกองไฟก็พอได้หัวจ้ะ <laughs> จ้าก็เฮ็ดไปถือว่าเป็นรอยยิ้มกันไปจ้า นี่จ้าการใช้ชีวิตกันไป กินขนมกินขนมจ้า อืม กินข้าวกินขนมสลับกันไปใช้ชีวิต อาหารปัจจัยสี่ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายจ้ะ ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็ใช้ชีวิตกันไป การมีปัญญาดี ก็ทำให้เฮา มีรอยยิ้ม การถือการเอาเปรียบก็ลดลงจ้า เสมอจันทำงานอยู่สมุทรปราการในอดีตที่ผ่านมา ไปซื้อผลไม้ในตลาด แม่ค้าบางคนเพิ่นก็ด้วยความแบบเห็นแก่ตัวเอาเปรียบเพิ่นเขียนคำว่าครึ่งโลเสียจ้ะโต๊ะครึ่งนี่น้อยๆโต๊ะโลบ่ยังใหญ่ สามสิบบาทเพราะแต่เสมอจันบอกว่าครึ่งโลสามสิบบาทเอาสองโลไปเลยไปยัง อ่าที่ได้ถือบัตรปัจจัยจริงๆแล้วมันเป็นจะสั่นที่จ้ะมันเป็นสายในราคาที่ถ้าครึ่งโลนี่ก็สามสิบ แต่ว่าโลหนึ่งก็สิหกสิบจ้ะ เลยได้ไปจ่ายตั้งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ก็เสียความรู้สึกกันไปจ้ะ <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นเอง การใช้ชีวิตก็ต้องมีปัญญามีอ่า คล้ายๆว่า ความอดทนอดกลั้น ทุกสถานการณ์การใช้ชีวิต เหมือนกับการขี่รถขี่ยังให้ท้องถนน พออภัยให้กันได้ก็อภัยจ้ะ แทนที่เรื่องที่เป็นเรื่องน้อยๆสันนี่ก็จะกลายเป็นเรื่องคอขาบาดตายจะทำลายกันมีน้ำตาจ้ะ เดี๋ยวนี้ต้องมีทักษะการใช้ชีวิต ขี่รถปาดหน้าสวนกันแน่ คนนั้นขี่ตามมาเอาเรื่อง อันก้นที ไปไปปาดเขากับบ่ยอม ก็สิขอโทษเขากับขอโทษครับกับบ่ ไปเก่งใส่เขาอีกก็เกิดการทำลายกัน เรื่องเล่าคดีจะเกิดขึ้นตามที่เห็นข่าวนั่นแหละจ้ะเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยจ้า มื้อนี้ก็อากาศหนาวลมเย็นสบายเสมอจันก็ บ่ได้ไปถ่ายเก็บอยู่ข้างนอก ก็ ใช้ชีวิตอยู่ภายในไอ้บริเวณบ้านจ้า คิดว่ามื้ออื่นนี่นะอากาศจะสิดีขึ้นกว่านี้อยู่เพราะว่า เบิ่งลักษณะแดดก็ออก ก็ม่วนๆสนุกสนานกันไปจากการใช้ชีวิตต่างๆนานา เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นผลประโยชน์เป็นใหญ่ในโลกการใช้ชีวิตต้อง มีทักษะชีวิตมีปัญญานั่นแหละจ้าเพราะว่า โลกทุกมื้อนี่ก็ มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเชื่อมโยงเข้าหากันเหมือนเหมือนกับโลกไอ้โควิดนี่แหละจ้าเขาว่ากะมักอากาศหนาวอีกว่าซั่นบางคนก็ว่าโอ๊ย อากาศก็แห้งแต่มาทำให้โควิดขยายไปอีก <laughs> จ้าพอหายจากเตือแห้งหนาวอีกจ้า รักษาสุขภาพกัน ทุกรูปแบบทุกมิตินั่นแหละจ้าป้องกันบ่ให้ติดกันไปดีกว่าแก้แย่แล้วแก้บ่ทันก็ใช้ชีวิตสนุกสนานกันไปจ้าม่วนๆชีวิตก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานามากมายในชีวิตต่างเสริมประสบการณ์ชีวิตความจริงอะสูงสุดกับประสบการณ์เจ้าของนี่แหละจ้าก็ใช้ชีวิตกันไปแต่ละมือแต่ละมือจ้าเรื่องเล่าสลับซับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเสมอจันกับเดชคลิปไปเรื่อยๆถ้ายังสุขภาพดีอยู่ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่จ้าก็สลับปัดเปลี่ยนกันเก็บเล็กผสมน้อยข้อคิดแบบนั้นแบบนี้สนุกสนานกันไปจ้าไม่เครียดไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เจอกันในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า